ตำนานของเหล่าอสูรและทวยเทพ ตอนที่ 407
ข้าจะต้องรีบคิดแผนแล้ว ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ข้าจะต้องสูญเสียวิชาบูชายัญเลือดอสูรไปแน่ๆทางออกอยู่ไหนนะ อ๋อค่ายกลศิลาอยู่ตรงนี้นี่เอง โห ค่ายกลศิลาเนี่ยใกล้จะพังทลายลงแล้ว ถ้าเกิดค่ายกลนี่พังทลายลงแล้วก็บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัว ผู้ทรงภูมิอัศนีเทพและก็จอมยุทธคนอื่นๆน่ะจะสามารถหนีรอดออกไปได้นั่นน่ะจะก่อให้เกิดปัญหาใหญ่เลย ช่างน่าเสียดายนักที่ข้าไม่สามารถเอาสมบัติมาได้ทั้งหมด หอ เนยหลี ข้าสัมผัสได้ว่าพระราชวังแห่งนี้กำลังพังทลายลงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ จอมยุทธระดับบรรพกาลพยายามจะทำลายบาเรียของราชวังแห่งนี้พวกเราต้องรีบไปกันแล้วตอนนี้เลย ข้าสัมผัสได้ถึงออร่าอสูรจากจอมยุทธระดับบรรพกาลคนนั้น พวกเขาจะต้องเป็นสมาชิกของสำนักเทพอสูรแน่ๆฮะ นี่เจ้าสามารถสัมผัสมันได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ข้าจำเป็นที่จะต้องมีชีวิตรอดกลับไปยังสำนักขนปีกศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ ข้าอยากขอร้องให้ศิษย์พี่หยานหยางเนี่ยช่วยเหลือข้าหน่อย เจ้าไม่ต้องห่วงหรอกข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ โหโห ค่ายกลศิลาเนี่ยพังทลายลงแล้ว บ้าจริงข้าสัมผัสถึงออร่าของพวกเขาไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เจ้าเสี่ยวหยูนั่นน่ะจะต้องไม่ตายแน่ๆเขาน่าจะถูกไอ้เจ้าเด็กนั่นน่ะช่วยไป ข้าอุตส่าห์วางแผนจะจัดการพวกเขาแต่ข้ากลับเป็นฝ่ายถูกเล่นซะเอง ฮะ ทางออกอยู่ตรงนั้นนี่นา โอ้โหโว้ ทางเดียวที่ข้าจะหยุดพวกเขาได้ก็คือข้าต้องไปขวางทางออกไว้ ฮะ ในที่สุดท่านอาจารย์ก็มาถึงที่นี่จนได้ และตอนนี้ในเมื่อท่านอาจารย์มาอยู่ที่นี่แล้วก็จะไม่มีใครที่จะสามารถเอาสมบัติออกไปได้แม้แต่ชิ้นเดียว มาเถอะทุกๆคน ไปกันเถอะ อะไรนะทำไมพวกเขาถึงหนีไปกันล่ะ ที่เนี่ยน่าจะมีสมบัติซ่อนอยู่นะ งั้นสมบัติพวกนั้นจะต้องตกเป็นของข้า บาเรียถูกทำลายลงแล้ว มีความลับอะไรซ่อนอยู่กันนะ ขอข้าดูหน่อยสิ เอ้ามีอะไรบางอย่างอยู่จริงๆด้วย เพลิงสีดำอย่างนั้นเหรอ ข้าก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร หรือว่าบางทีนี่อาจจะเป็นสมบัติที่ถูกซ่อนไว้อยู่ในราชวังศักดิ์สิทธิ์มิติลวงตา ข้าจะใช้เจตจำนงของข้าตรวจสอบมันซะหน่อย
โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ